แต่เมื่อกี้ไนกี้เขาบอกว่าผมก็ไม่ค่อยดี ผมไม่ดีนิดนึง แต่ไม่ใช่นะ
เออ
ในคนที่เขาดูเขาบอกคุณเลวขั้นสุดเลยอ่ะ
เหรอครับ
ใช
เขาบอกว่า
่
เข้าเหรอ
บทคุณนี่เลวเข้าเส้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
เล่าให้ฟังหน่อยแบบปกติเป็นพระเอกมาตลอดอย่าง
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้มารับบทแบบ เข้าเส้นอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าปกติเราเล่นเป็นพระเอกคนดีคือผมอยากจะ challenge ตัวเองครับ
ค่ะ
อยากที่จะหาบทที่มันแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้แบบแหมต้องปะทะกับ พี่ชายโดยพี่ชาคริตอย่างเงี้ยที่เป็น นักแสดงที่มีฝีมือมากอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอกับทั้งบัวทั้งนนท์เจอทุกคนที่แข็งแรงในด้านการแสดงผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากเล่นอ่ะ
ค่ะ
และมันก็เป็นอีก มุมหนึ่งที่เราสามารถเปลี่ยนให้คนดูได้เห็นว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเราจะไปถึงไหมมันเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองเหมือนกันครับว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่อยากทำนะอยากลองดูสักครั้งหนึ่ง
อยากลองนะ
คุณเคยเล่นอะไรที่มันเลวถึงขั้นนี้มาหรือยังคะมาก่อนหรือยังพูดถึงในบทนะ
ไม่ ครับ ครับนี่นะ
นี่พูดถึงในบทขอโทษค่ะ
ครับผม
ทำไมมองหน้าเหมือนแคนเอาที่พูดถึงในบทนะคะ
ไม่เคยเลยครับ
อันนี้คือ หนักสุดเลยตั้งแต่เล่นมา
หนักสุดตั้งแต่เล่นมาครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง สะใจคุณหรือยัง
ก็ดีนะครับผมรู้สึกว่าได้ไปที่ไหนคนบอกเฮ้ยเลวว่ะมึงชั่วมากเลยอะไรเงี้ย
นี่ต้องไปทำกัน
นี่ต้องถือว่าเป็นคำชม
เป็นคำชมครับผม
ช่วงนี้ต้องยิ้มเลยยิ้มรับเลยครับผมขอบคุณครับ
ต้องยิ้มรับไว้เลยครับ
แล้วต้องไปทำการบ้านยังไงอ่ะอย่างน้องนนท์เงี้ยเขาไปปรึกษาคุณพ่อเป็นทนายของเราเป็นคนเลวเราต้องไป ตามไหน
โอ้เฮีย
ไปหาที่ไหนไหมที่
แป
คอยให้คำแนะนำได้
อยากให้นิกกี้อยู่ตรงนี้
ก็คือเวิร์กช็อปนี่แหละครับ ไว้ไปเวิร์กช็อปนี่แหละครับว่าเฮ้ยไอ้ชัชวีนี่มันต้องเบอร์ไหนครับพี่อะไรเงี้ยมันต้องแบบ ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยโหขึ้นขนาดนี้เลยเหรอคือเราก็ โหแบบช็อกเหมือนกันนะพี่ว่าเฮ้ยแม่งมีคนแบบนี้ในโลกด้วยเหรอวะเนี่ยแต่มันมีครับแล้วเราก็เลยต้องไปเรียนรู้
เลวขั้นสุด
อะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นบอกคุณติด character ออกมาแบบว่ากลับมาใช้ในชีวิตจริงด้วย
คือมันมีติดไปบ้างครับเพราะรู้สึกว่าโอ้โหช่วงที่เราเล่นเป็นเขาเหมือนแบบ
เหรอ อิน
มันอินมั้งครับแล้วก็ ความใจร้อนเรามันขึ้นเร็วคือจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ได้เย็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ใช้ธรรมะในการที่จะบ่มจิตใจเราให้มันแบบว่า
แต่
ใช้ใจเย็นครับ
เขาแทนตัวเองว่าหนูทุกคำเลยนะ
เหรอ
ใช่เขาชอบเรียกเขาแทนตัวเองว่าหนูตลอด
หนูเหรอ
คือติดเรียกกับที่บ้านนี้ครับ
เวลา
อ๋อเหรอ
ชอบเรียกเองว่าหนูหนูอะไรเงี้ยครับ
ใช่
โถเอ็นดู
โอ้เอ็นดูนะ
หนูน้อยน่ารักครับ
จริง
หนูน้อยน่ารัก
มาให้หนูกระทืบเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวดี
อะไรอย่างนั้น
มาดู soft ลงเลยนะฮะ
ใช่
ถ้าคุณพูดอย่างนั้นว่ามาให้หนูกระทืบดีดิฉันยินดีนอนให้คุณ ยอมแต่โดยดีเอาแล้วติดพฤติกรรมไปคือไปทำอะไรบ้าง
ก็
นอกจากอารมณ์ที่ร้อนแล้วมีอะไรอีก
คือเรารู้สึกว่าหัวใจเรามันเปลี่ยนไปข้างในเรารู้เองว่าเฮ้ยเราเป็นคนใจร้อนแล้วเรากลับมาแบบเฮ้ยใจร้อนมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ตัวเราคือเราก็
ค่ะ
ต้องกลับไปเขาเรียกว่ารีตัวเองครับก็คือไปนั่งสมาธิไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยครับคือฝึกตัวเองใหม่เลยนะว่าแบบเฮ้ยมันต้องหลุดให้ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละในการที่แบบครูบาอาจารย์สอนมาอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ย มันต้องหลุดจากไอ้ character ตรงนี้ครับครับ
ทัวร์มาล ทัวร์มาลง